สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้นะครับว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้คุณได้ไพ่เทพพระพฤหัสได้ไพ่พระขันธกุมารและได้ไพ่พระวิษณุกรรมแสดงให้เห็นได้ว่าในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ได้รับและได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานอะไรที่คุณได้ลงมือทำอย่างตั้งอกตั้งใจคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่จะได้พัฒนาเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเพิ่มมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลบางคนนั้นมีโอกาสที่จะได้อบรมศึกษาต่อต่างประเทศซึ่งจะทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าหากคุณนั้นประสบความสำเร็จและได้ในสิ่งที่ต้องการก็อย่าพึ่งพยองหรือไม่ฟังใครเพราะว่าตัวคุณนั้นบางครั้งอาจจะมีความมั่นใจในความสำเร็จของตัวคุณเองมากเกินไปจนขาดคำแนะนำหรือความคิดเห็นของคนอื่นที่เอามาไต่ตองที่จะพัฒนาการงานของคุณให้ดีขึ้นแต่ถ้าหากคุณกล้าเปิดใจและยอมรับรับรองได้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถแบบก้าวกระโดดคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานและคุณมีโอกาสที่จะได้ทำการการใหม่ๆในจุดใหม่ๆเริ่มต้นและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานในเรื่องของโรงงานงานช่างงานอสังหาริมทรัพย์และงานก่อสร้างงานรับเหมาจะมีโอกาสที่ดีมากเป็นพิเศษสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่เทพเสาได้ไพ่ไกรทองปราบชาละวันและได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบแสดงให้เห็นว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงปักหลังนี้ต้องระมัดระวังและวางแผนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปในหลายทิศหลายทางมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่จะทำให้คุณปวดหัวได้มากพอสมควรเลยทีเดียวรวมทั้งหากใครก็แล้วแต่ที่กำลังหาช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆอาจจะรู้สึกอึดอัดหรืออาจจะรู้สึกว่ากว่าจะสำเร็จกว่าจะได้มาแต่ละอย่างนั้นค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานแล้วกำลังรอเงินค่ารับจ้างหรือรอเงินค่างวดงานต่างๆก็อาจจะต้องล่าช้าหรือค่อนข้างที่จะต้องติดตามมากสักเล็กน้อยเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมีโอกาสที่คุณนั้นจะปวดหัวหรือค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนในการหาเงินหาทองในช่วงนี้จึงต้องพยายามวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงปักหลังนี้มีโอกาสที่จะช็อตหรือหมุนเงินไม่ทันได้อย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณได้ไพ่รจนากับสังทองได้ไพ่พระโคนนทิและได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์สำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับชาวต่างชาติต่างภาษาที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้ชื่นชอบได้เช่นเดียวกันแต่ช่วงจังหวะเวลานี้คุณมักจะให้เวลากับตัวเองมากสักเล็กน้อย คุณอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะเวลานี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะแปลกแยกหรือความคิดเห็นที่ไปอยู่ในคนละทิศคนละทาง ซึ่งอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกับคนรักได้ จึงขอให้พยายามที่จะคุยกันด้วยเหตุผล สติและไม่ใช้อารมณ์ หากมีเงื่อนไขอะไรที่ติดอยู่ หรือหากมีเงื่อนไขอะไรที่คุณนั้นอาจจะยังต้องคุยกับคู่ของคุณให้เรียบร้อย ชาวลัคนาราศีมิถุนจะสามารถที่จะจัดการได้เพียงแค่ว่าคุณจะต้องยืนหยัดอยู่บนตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวของตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้ ความรักของคุณนั้นก็จะช่วยทำให้คุณนั้นมีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋า และจะทำให้คุณนั้นมีความแข็งแรงและมั่นคงในเรื่องของครอบครัวและคนรักได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงปักหลังในเดือนกันยายนนี้ครับ